มาบวช
ขวาหัน
ปสมกบวช ของฉันที่ประกาศมา ผมไปไปแล้วไปเจอ
เงินเป็นหลักยกมือ
สี่ร้อยกว่าชั่วโมง
พระ มาวิจาร
นะครับรองผู้การบกนสามนะครับรับผิดชอบงานปท ท่านทวัฒน์ นะครับท่านทวัฒน์นะครับเลขาไอ้ผู้อำนวยการด่วนมาครับ
เลยครับสารวัตรฝั่งหัวแถวเลยครับ
นะครับ ไปตัดและทำลายพืชกระท่อม
ครับหัวแถวเลยครับ
ในเขตสนประชาสำราญ นะครับ พืชกระท่อม มันเป็นยาเสพติดประเภทที่ห้า ซึ่งปลูกหรือมีไว้ก็เป็นความผิด แต่เนื่องจากพื้นที่เรานั้นเป็นพื้นที่เกษตรกรรม ประชากรนะครับ สองหมื่น กว่าคน นะครับ สี่สิบแปด ตารางกิโลเมตร อาชีพเกษตรกรรม นะครับเพราะฉะนั้นการปลูกกระท่อมนั้นได้เป็นอาชีพแต่การเป็นปลูกไว้ตามเรือกสวนไร่นานะครับถ้าเราไปจับแล้วเนี่ยมันจะขาดมวลชนเพราะฉะนั้นเป็นการเน้นในการประชาสัมพันธ์นะครับให้ นะครับ
ก่อนอื่นก็ต้อง ขอบคุณทุกท่านนะขอบคุณที่ท่านที่ที่ร่วมกันมา ตัดทำลายพืชกระท่อมในวันนี้นะครับก็ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับที่ให้ช่วยกันปราบปรามยาเสพติด พืชกระท่อมก็เป็นยาเสพติดยาเสพติดชนิดหนึ่งนะชนิดหนึ่งซึ่งซึ่งขณะนี้ท่าน รองนายกเฉลิมก็ให้ความสนใจเป็นพิเศษ นะครับวันนี้ก็มีการประชุมยาเสพติด ที่ปปสนะครับให้ความสนใจก็ สั่งกำชับผู้บังคับการมา หลายครั้งบอกว่าเออพืชกระท่อมในเขตหนองจอกก็ยังคงมีเหลืออยู่ให้ตัดทำลายเสียเพราะว่าพืชกระท่อมที่ที่คุณภาพดีว่างั้นเถอะส่งขายถึงนู่นนะครับ สตูลหาดใหญ่หรือลงไปถึงนราธิวาสนะครับส่งไปรษณีย์ไปถึงนู่นก็แสดงว่า
เราไม่ต้องเอารถไปเยอะพยายามขึ้นไปนะครับเดี๋ยวขากลับไม่มีรถเดี๋ยวผมกลับจะจัดรถมานะครับแล้วก็ เมื่อตัดนะครับ ตัดแล้วก็ช่วยกันขนขึ้นรถ แล้วก็ถ้าเต็มแล้วก็ทยอยมานะครับ เรามีอยู่สี่เป้าหมาย เป้าหมายแรกเนี่ยเป็นเป้าหมายใหญ่นะครับอยู่ในบ่อปลาอยู่ในเลือกสวนไร่นานะครับเดี๋ยวไว้ช่วยกันนะครับช่วยกันนะครับ โอ้นี่ต้นใหญ่เลย
อันนี้มันเคยถูกตัดไปแล้ว
ท่อมกระตุ้มเลยครับ
ลุยลุยเลยใช่ไหม
พี่จวัฒน์เหรอพี่จวัฒน์
อ่า
วันอะไรกันนะ
เนี่ย พี่ธวัฒน์ไปไหนอะมาไม่กับพิกเจอร์เลยเลย
พี่จวัฒน์ไปไหนพี่จวัฒน์
อ่าอ่าอ่า อันนี้เคยตัดไปแล้วแตกอีก อยากดังอยากดังขาแขนหักขาหักสบาย ไม่ได้ดังไงกระท่อมเผื่อจะได้เป็นนายพลกระท่อมทับขาหักเลย โอ้โดนด่าอีก โง่นะ
ได้เลย
เขตหนองจอกเนี่ยนะครับก็ก็มีมานานแล้วครับเป็นพืชประจำท้องถิ่นของของเขตหนองจอกซึ่งขึ้นตามพื้นที่ทั่วๆไปนะครับเดิมก็เป็นเป็นป่ามันก็ขึ้นอยู่ในป่านะครับพอตอนนี้เป็นท้องนามันก็คงยังเหลืออยู่ตามหัวไร่ปลายนาส่วนใหญ่พืชกระท่อมคนในย่านนี้ก็ใช้ ใช้เคี้ยวฮะเสพบอกแค่ แค่เหนื่อยทนแดดทนฝนนะครับแต่ว่ากฎหมายก็ถือว่าพืชกระท่อมเป็นเป็นยาเสพติดชนิดหนึ่งนะครับซึ่งมีบทลงโทษไว้นะครับวันนี้ก็ เป็นไปตามแผนการตัดทำลายพืชกระท่อมนะครับซึ่งเรากำหนดไว้ทุก ทุกสามเดือนนะครับต่อไปก็อาจจะ ให้กระชั้นขึ้นนะครับอาจจะเป็นทุกเดือนหรือทุกสองเดือนก็ได้นะครับแล้วแต่สภาวะ สภาวะของของพืชที่จะเจริญเติบโตนะครับ
ทีนี้ชาวบ้านปลูกเองบ้าง
บางส่วนก็มีที่ชาวบ้านปลูกนะครับบางส่วนก็ชาวบ้านก็ไปปลูกนอกเขตพื้นที่ของตัวเองนะครับ ไปปลูกตามเขาเรียกหัวไร่ปลายนานะครับซึ่งซึ่ง ไม่มีที่ใครเป็นเจ้าของหรือที่สาธารณะข้างถนนอะไรประมาณนี้ ถ้าจริงๆแล้วปลูกในเขตพื้นที่ของตัวเองเป็นความผิดตามกฎหมายผิดฐานผลิต ยาเสพติดนะผลิตยาเสพติดซึ่งโทษก็ โทษจริงๆอะเยอะนะครับแต่ว่าพืชกระท่อมศาลก็ลงโทษปรับนะครับแล้วก็รอลงอาญา ส่วนใหญ่
ที่ผ่านมา
พืชกระท่อม ก็จับกุมได้บ้างครับก็ก็ส่วนใหญ่ย่านนี้ก็ยังไม่มีฮะส่วนใหญ่ก็บริโภคกันอยู่ในท้องถิ่น นะครับก็ที่มีข่าวที่มีบ้างก็คือ แก๊งวัยรุ่นก็เก็บไปขายทางภาคใต้ นะครับส่งไปขายทางภาคใต้เพื่อจะไปทำ ยาสี่คูณร้อย ผสมกับยาแก้ไอไปตามใบบดแล้วผสมยาแก้ไอทำยาสี่คูณร้อย ก็สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับที่ที่มีข่าว
ราคาดีไหมคะ
ราคาไม่ดีหรอกครับ ร้อยใบแค่ แค่ บาทเดียวเออใบละบาทประมาณนะฮะใบใหญ่ๆไม่นี่เล็กนะฮะต้องใบอวบๆหนาๆนะครับใบละบาท
ส่วนใหญ่จะส่งตาม
ครับก็ส่งไปทางทางนู้นนะครับไปผลิตเป็นยาสี่คูณร้อยซึ่งซึ่งเอ่อที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ได้หมายความว่าส่งจากหนองจอกไปที่เดียวนะครับมาจากมาเลเซียก็มีนะครับแต่อาจจะเขตนี้เป็นกระท่อมชั้นดีก็ได้นะครับกระท่อมชั้นดีก็เลยสั่งจากที่นี่อันนี้ผมก็ไม่เคยลองเหมือนกันว่ามันกินแล้วมันทนจริงเปล่า <laughs> ครับ พิษภัย พิษภัยโดยตรงเนี่ยก็ ก็ทำให้ มึนมึนเมานะครับเป็นมึนเมา บ้างนะครับถ้าเสพมากๆก็อาจจะเกิดประสาทหลอนได้
วันวันนี้นี่เราตัด
เอ่อวันนี้ที่จุดใหญ่ๆของเรามีประมาณสี่ห้าเป้า สี่ห้าเป้าก็รวมแล้ว ก็ประมาณเกือบร้อยต้นนะฮะร้อยต้นวันนี้ที่ที่สำรวจเอาไว้ตามแผนนะครับประมาณร้อยไม่ทราบว่าวันนี้จะเสร็จทันหรือเปล่าเพราะว่า ร้อยต้นนี่ก็กว่าจะขนไปทำลายได้ก็พยายามทำไปนะครับครับ มาตรการของเราก็คือต้องต้องอย่างนี้นะครับต้องต้องปราบเพราะว่าเป็นพืช เป็นพืชเนี่ยเอ่อมันก็ขึ้นเองตามธรรมชาติเราตัดวันนี้นะครับ เพราะพืชพวกนี้รากก็ขึ้นได้ นะครับเหลือรากเอาไว้ถ้าจะทำลายให้สิ้นซากต้องใช้ยาต้องใช้ยาสารพิษนะฮะที่ลดลงไปแล้วฆ่าทั้งรากทั้งโคนเลยนะอย่างนั้น แต่ละยาชนิดนั้นก็ราคาค่อนข้างสูง ที่จะ
ครับ เรียนผู้มีเกียรติท่านผู้กำกับครับต้องยิงปืนไหมครับนาย
ไม่ไม่ยิงไม่ต้องยิงครับ เอาละครับพี่น้องสื่อมวลชนพร้อมนะครับหนึ่งสาม ตีมือหน่อย นะครับกระท่อมคือยาเสพติดประเภทที่ห้า นะครับ ไม่ร้ายแรงแต่ ถ้านำผสมยาแก้ไอผสมอะไรต่างๆนั้นก็จะ มีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น กองบังคับการตำรวจนครบาลสาม โดยกองบัญชาการกทมนะครับเราร่วมตัดทำลายพืชกระท่อมเพราะนะครับ
ขอขออนุญาตนายนายและขอบพระคุณนะครับท่านผู้ในการเขตนะครับ แล้วก็ผู้มีเกียรติ ท่านรองอำนาจนะครับเกียรติ มาร่วมนะครับในพิธี ตัดเผา อ่า ภาพครับ กราบขอบพระคุณแทนท่าน ผู้กำกับสมิงว่าวัดท่านรัฐนะครับ หมายเกียรติแม้กระทั่งหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจ